เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวที่พนมกุเลนนะครับหรือภูเขาพนมกุเลนนั่นเองนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนรถแล้วนะครับทุกคน พนมกุเลนนะครับก็อยู่ที่ จังหวัดเสียมเรียบนะครับที่ประเทศกัมพูชาเหมือนเดิมนะครับทุกคนผมเองก็ยังไม่ได้กลับประเทศไทยนะครับผม แล้วก็นี่นะครับทุกคนบริเวณข้างทางที่จะไปพนมกุเลนนะครับจากตัวเมืองเสียมเรียบไปพนมกุเลนนะครับก็คือ ไกลมากๆเลยนะครับทุกคน ก็ หลายสิบกิโลเหมือนกันนะครับประมาณ 50-60 กิโลได้นะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้นะครับเราก็แว้นมอเตอร์ไซค์กันมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับบรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ อากาศก็คือร้อนมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็จอดรถนะครับถ่ายวิวทิวทัศน์ที่พนมกุเลนให้กับทุกคนได้ชมนะครับผมอยากจะบอกว่าที่พนมกุเลนนะครับก็คือ เป็นภูเขาที่ใหญ่มากๆอีกเขาหนึ่งนะครับของประเทศกัมพูชานะครับเส้นทางนะครับก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็มีทั้งดินแดงมีทั้งทางที่เขาไถแล้วนะครับผมหรือแม้แต่บางที่ก็จะเป็นทางที่เขาลาดยางนะครับผมลาดคอนกรีตบางๆนะครับ สถานที่ที่เราจะไปนะครับก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามนะครับทุกคนเห็นไหมครับทางที่เราไปตอนนี้นะครับก็คือเป็นแบบนี้เลยข้างๆที่เห็นแดงๆก็คือฝุ่นนะครับทุกคน อย่าได้มีรถ ขับผ่านหน้าเราไปเด็ดขาดนะครับวิ่งรถใหญ่ๆนะครับทุกคนอยากจะบอกว่าฝุ่นนี่คือตลบมากเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาในเขตของพนมกุเลนแล้วนะครับทุกคนอยากจะบอกว่าค่าเข้าชมนะครับอยู่ที่20 ดอลลาร์นะครับน่าจะประมาณ 400-500 ประมาณนี้นะมั้งครับคูณ30นะครับ20คูณ30เอานะครับผม ขึ้นมาที่พนมกุเลนนะครับก็จะมีนี่นะครับผมก็จะมีสถานที่ขายของจะมีวัดพระเก่าแก่พระนอนเก่าแก่โบราณนะครับแต่ว่า ตัวของผมเองนะครับเนื่องด้วยว่ามาหลายรอบก็ไม่ได้ขึ้นไปที่พระเก่าแก่โบราณนะครับวันนี้ผมจะเน้นมาที่บริเวณน้ำตกนะครับผมวันนี้เราจะมาชมน้ำตกที่พนมกุเลนกันนะครับน้ำตกที่นี่ก็คือสวยงามมากๆแล้วก็ งดงามมากๆส่วนมากชาวกัมพูชานะครับก็จะมาเที่ยวที่ในเขตเสียมเรียบหรือแถวนี้นะครับก็จะมาเที่ยวที่พนมกุเลนนี่แหละครับผม บรรยากาศก็จะ มีแดดนะครับแต่ว่าเย็นสบายร่มเย็นนะครับเพราะว่าที่นี่ต้นไม้เยอะนะครับทุกคน ต้นไม้เยอะแล้วก็คนมาเล่นน้ำเยอะนะครับอันนี้ก็คือ เราจะมาเห็นน้ำตกตรงนี้แล้วนะครับส่วนมากคนนะครับก็จะ มาเล่นน้ำตกตรงนี้น้ำตกที่เราเห็นนี่นะครับเป็นน้ำตกธรรมชาตินะครับที่ไหลมาจากยอดเขาพนมกุเลนเลยนะครับทุกคน บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะส่วนหนึ่งเขาก็จะเล่นน้ำตรงนี้นะครับ แต่ว่าส่วนที่สวย อีกที่หนึ่งก็อยู่ข้างล่างนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวนี้มีมาทำพิธีกรรมพิธีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะว่ามีความเชื่อว่า พนมกุเลนนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ น้ำตกที่นี่ครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็จะเห็นชาวไทยที่แบบว่านับถือเทพนับถือพราหมณ์นับถืออะไรเงี้ย ก็จะมา ทำพิธีอะไรที่เนี่ยบ่อยมากเลยนะครับ ทุกคน แต่ตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปชมน้ำตกอีกขั้นหนึ่งชั้นล่างนะครับก็จะบอกว่าบริเวณชั้นล่างก็คือสวยมากๆเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ทางเดินเข้าไปก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่เขียวชอุ่มแล้วก็สวยงามมากๆ แต่อยากจะบอกว่า ค่าเข้าชมก็คือ 20 ดอลลาร์ก็ถือว่าแอบแพงนิดนึงนะสำหรับผมเนาะเพราะว่า มันมีแค่น้ำตกแล้วก็มีวัดแค่นั้นเองทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ก็ 20 ดอลลาร์ก็ถือว่าแพงนะ ถ้าแบบไปเที่ยวแถวบ้านเราอ่ะเนาะชาวต่างชาติก็แค่100ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเทียบกับแบบอย่างเงี้ยนี่ขนาดเรามาเที่ยวนี่ก็คือ 20 ดอลลาร์ ก็ถือว่าแพงสำหรับผมนะ แต่คนอื่นเขาก็อาจจะไม่แพงนะครับผม แต่ว่าสถานที่ก็คือสวยงามงดงามจริงๆนะครับผมก็คือก็โอเคร่มรื่น ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็คือ ตามที่พูดไปเลยนะครับ ก็คือตามนั้นแหละ ก็คือช่องของเรานะครับเป็นช่องที่ทำเป็น guideline นะครับเผื่อพี่ๆคนไหนมาเที่ยวกัมพูชา แล้วก็อยากมาเที่ยวนะครับผม ถ้าเราซื้อตั๋วนะครับ หรือซื้อบัตรเข้าชมนะครับ ให้ซื้อที่ในตัวเมืองเสียมเรียบเลยนะครับ ทุกคนอย่ามาซื้อที่หน้าด่านนะครับ ถ้าซื้อที่หน้าด่านเขาจะมีด่านตรวจเนาะถ้าซื้อที่หน้าด่านนะครับ คือเขาคิดแพงมาก ฉะนั้นให้ซื้อจากที่นั่นเลยนะครับผม เพราะว่าทางมาพนมกุเลนก็คือไกลนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็เป็นทางลงไปชมน้ำตกนะครับผม
ก็ขออนุญาตถ่าย
แต่ก่อนนะครับที่ผมมาสมัยก่อนก็มันเป็นทางเล็กๆนะครับ เป็นทางไม้ลงไปนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาทำดีแล้วนะครับ ทุกคนก็คือเดิน ลงมาชมได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับผม วิวทิวทัศน์บรรยากาศก็ดีมากๆบริเวณตรงนี้นะครับ อยากจะบอกว่าสวยจริงๆนะครับทุกคน ถึงว่าราคาจะสูงนะครับ แต่ถ้าใครอยากมาเล่นน้ำหรืออยากมาพักผ่อนชิลๆนะครับ ก็แนะนำมาได้เลยนะครับผม นี่บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นหินเป็นน้ำตกเป็นลำธารนะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ทุกคนก็คือแบบว่า ก็จะเห็นชาวกัมพูชานะครับ เข้ามาอยู่กันเต็มเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็มาทำเป็นห้องเป็นที่พักแบบอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยเหมือนที่เห็นเนี่ยครับ จากแต่ก่อนก็คือไม่มีเลยนะครับ เป็นแค่น้ำตกโล่งๆเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็เป็นมีที่เช่าชุดเล่นน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ถือว่าเขาหารายได้ของเขาเนาะก็ไม่เป็นไรครับผม นี่นะครับบริเวณน้ำตกที่ผมบอกด้านล่างนะครับ ก็คือสวยงามมากๆเลยนะครับเขาก็จะไหลมาจากด้านบนที่เราไปถ่ายครั้งแรกเมื่อกี้ครับผมก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแหล่งที่ นักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งเป็นชาวยุโรป หรือจะเป็นชาวไทยหรือจะเป็นอะไรเงี้ยครับ จะมาเล่นน้ำตรงนี้เยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า บริเวณตรงนี้คือมันสวยแล้วก็ วิวทิวทัศน์ที่ดีนะครับ
ตกที่นี่ก็คือใสมากเลยนะครับผมทุกคนน้ำตกที่พนมกุเลนนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นน้ำตกธรรมชาติเลยนะครับผม ซึ่งสวยงามมากๆเลย เสียดายนะครับ ไม่ได้เอาผ้ามาเปลี่ยนนะครับ ทุกคนถ้าเอาผ้ามาเปลี่ยนก็จะ ได้ลงเล่นน้ำนะครับ งดงามจริงๆนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดู ทางนี้เขาก็จะไหลลงไปด้านล่างนะครับ ผมก็จะเป็นโขดหินแบบนี้ ที่นี่ก็จะมีคนมาเล่นน้ำมาอาบน้ำนะครับ มันก็จะไหลแบบนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสวยงามมันไหลจากข้างบนเลยนะครับ ทุกคน ไหลมาจากข้างบนนู้นที่เราอยู่ข้างบนนะครับ ผมไหลมาจาก ต้นน้ำเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ